รับมือด่วนสภาพอากาศแปรปรวน แนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้า เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 มวลอากาศเย็นยังคงอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาเสริม ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้ตอนล่างได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมประกอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเช่นกัน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 17-21 พฤศจิกายน 2567 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ มวลอากาศเย็นที่มีลักษณะแห้งและจมตัว เมื่อแผ่เข้ามาจะช้อนปะทะกับความร้อนชื้นทำให้เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในระยะ